ดีครับ วันนี้ได้หลวงพ่อปานพิมพ์ ทรงครุฑเป็นเนื้อดินนะครับ ค่อนข้างละเอียด ผงยังอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ นี่เป็นด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านล่างครับเป็นอย่างนี้ครับ รอยแย่หลังตุงๆมาเนี่ยนะครับ ครับเป็นทรงครุฑ สวยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแท้เก๊ยังไงนะครับ ก็ส่งให้เพื่อนๆชมครับ สวัสดีครับ